สามสิ่งที่ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือจะทำนะคะอันดับแรกก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือ ตั้งเป้าหมายก่อน อ่ะเป้าหมายแล้วแต่เอ่อแล้วแต่คนเลยว่าจะเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่ ในในส่วนยกตัวอย่างของหมอเป้าหมายของหมอก็คือเอาที่ตรงจุดเลยก็คืออยากทำ YouTube ด้วยเหตุผลก็คือว่าอยากจะให้ความรู้ที่เวลาเรา แนะนำคนไข้ไปหรือสอนคนไข้ไปแล้วเนี่ยอยากจะให้คนไข้สามารถที่จะกลับมาฟังได้ หรือว่าใครที่มีความสนใจในด้านที่ หมอได้พูดไปอะไรเงี้ยก็สามารถกลับมาฟังได้ซ้ำๆเงี้ยนะคะหมอก็เลย มีความตั้งใจที่อยากจะทำคลิปลง YouTube นะคะอันดับสองก็คือว่าพอหมอตั้งเป้าแล้วอันดับสองก็คือต้อง พยายามไปให้ถึงเป้าไปให้ถึงเป้าก็คือจะต้องทำอย่างไรบ้างหมอก็พยายามศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นอตอนแรกก็เริ่มมาจากที่ว่า ก็คือไปศึกษาในไทยมุกไทยมุกเป็นเว็บไซต์ของทางกระทรวงที่มีการจับมือกันของแต่ละแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อที่จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่ เรียนฟรีแล้วก็ให้ให้เราได้มีความรู้ระหว่างมันเกิดขึ้นในช่วงโควิดอะนะแล้วก็พอเราศึกษาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีทำแบบทดสอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีได้ใบประกาศนียบัตรด้วยอะหมอก็ศึกษาจากไทยมุกด้วยแล้วก็ศึกษาจากพอเสร็จก็มาเอ่อ search แล้วก็ดูต่อทั้งใน YouTube เองแล้วก็ลอง search Google ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอ่านบล็อกบ้างมีอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือตอนนี้ความรู้เนี่ยถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยเราสามารถค้นถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สามารถที่จะค้นคว้าความรู้ได้ง่ายมากเลยถ้าเราตั้งเป้าที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งนะคะต่อมาอย่างที่สามอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่าเราจะต้องลงมือทำค่ะคืออ่ะตอนแรกหมอก็ตั้งเป้าก่อนแล้วก็ศึกษาหาความรู้มาได้สักระยะหนึ่งมีความอ่าก็คือมีความเชื่อมั่นและระดับหนึ่งแล้วเราก็หมอก็ลงมือทำเลยเพราะว่า คือถ้าเราการที่เราลงมือทำเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบคล้ายๆว่ามี learning curve ว่าอันไหนสิ่งไหนที่ใช่สิ่งไหนไม่ใช่นะการที่ คนเราจะเรียนรู้หรือว่าจะต่อยอดพัฒนาขึ้นไปได้สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือต้องลงมือทำอืมอยากจะสำเร็จต้องลงมือทำไม่ใช่ว่า เรียนไปเรียนอย่างเดียวเลยมัวแต่เรียนมัวแต่เรียนไม่ลงมือทำสักทีอ่ะดังนั้นมันก็ไม่ได้ก้าวไปสักทีทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในขั้นเตรียมการไม่ได้ได้ดำเนินการต่อเนื่องไปสักทีอย่างเงี้ยมันก็เหมือนย่ำอยู่กับที่ก็คือถือว่าเป็นศูนย์แม้ว่าเราจะตั้งเป้าอยู่อาจจะเป็นความคิดหรืออยู่ในความฝันมันก็คือตั้งเป้าก็ยังเป็นศูนย์อยู่เออหรือหรือว่าเรากำลังศึกษาความรู้อยู่แต่เราไม่ได้ทำสักทีมันก็ถือยังเป็นศูนย์อยู่ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีเป้าหมายเราศึกษาความรู้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยให้ทำได้เลย แล้วเดี๋ยวการที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้เองมันเกิดเป็นประสบการณ์ขึ้นมาแล้วเราจะเกิดการพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ มีเป้าหมายหรือว่าต้องการกำลังใจก็สามารถมา ดูใน ช่องของหมอได้นะคะก็อันไหนที่เป็นสิ่งที่ที่ดีนะคะหมอก็จะนำมาแชร์ความรู้ต่อนะคะก็สามารถติดตามกด subscribe ได้กดไลค์ได้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์ได้กดแชร์ได้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ